สวัสดีครับ Remap Unlimited Team ครับ วันนี้เจอกับ Blue Power 1.9 อยู่กลางสายฝนเลยนะครับ รถน้องหล่อๆครับ อยู่ในเมืองประจินนะครับ เสี่ยก๊อฟเสี่ยก๊อฟลงล้อหล่อๆเลยครับ ลายก้านเวล USA นะครับ จากร้านกมลเรซินมา วันนี้มา remap กับทีมงานเราครับ Unlimited Team ครับ step 2นะครับ เบิ้ลตัดจัดเต็มกับวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นจัดไปนะครับ แล้วก็มีแถมท้ายกับตัว ท่อปลายไดสีนะครับ เสียงลั่นๆกับ BIS นะครับ ออกท้ายสุดนะครับ ปลายไดสีกับ BIS แล้วก็ remap ไฟ Unlimited Team เรามาดูดิว่าควันเป็นไงตัดดังไหมนะครับอ้าวเบิ้ล เบิ้ล ครับ ลั่นมากนะครับ ท่อ BIS นะครับไม่มีพักนะครับ ไม่มีพักก็ลั่นสะใจเลยครับ ขอบคุณน้องชายนะครับ น้องก๊อฟนะครับ เสี่ยก๊อฟมาหาช่างแบงค์บ่อยๆนะครับ Unlimited Team ครับ เจอกันใหม่ครับ